สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหุ้นเมกาง่ายจัง วันนี้เราจะมาพูดถึง Tesla ครับ ชื่อนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนคลับของ Elon Musk หรือเป็นนักลงทุนที่ติดตามหุ้นตัวนี้อย่างใกล้ชิด ต้องบอกเลยว่าไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งประกาศไปนี้ มีประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ Tesla ไม่ได้มองตัวเองเป็นแค่บริษัทรถยนต์อีกต่อไปแล้วครับ แต่กำลังผลักดันตัวเองให้เป็นผู้นำในด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ หุ่นยนต์ หรือว่า Robotics และบริการต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นวิสัยทัศน์ที่ใหญ่มากๆ และถ้าทำได้จริงก็จะพลิกโฉมธุรกิจไปเลยครับ แต่คำถามคือผลประกอบการล่าสุดที่ออกมาเนี่ย มันสะท้อนภาพการเปลี่ยนผ่านนี้ได้ดีแค่ไหน และมีอะไรที่เราต้องจับตาดูเป็นพิเศษบ้าง วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ มาเริ่มต้นกันที่ภาพรวมผลประกอบการของ Tesla ในไตรมาสที่ สอง ปี สองพันยี่สิบห้า กันเลยนะครับ โดยรวมแล้วต้องบอกว่าตัวเลขที่ออกมาชัดเจนเลยว่า รายได้ลดกำไรหดครับ รายได้รวมอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า พันล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วเลยครับ สาเหตุหลักๆ มาจากยอดส่งมอบรถยนต์ที่ลดลง รายได้จากเครดิตด้านกฎระเบียบที่น้อยลง และราคาขายเฉลี่ยต่อคันที่ลดลงครับ กำไรจากการดำเนินงาน หรือ GAAP Operating Income เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า พันล้านดอลลาร์ ซึ่งลดลงถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อน โอ้โห ลดลงค่อนข้างเยอะเลยนะครับ กำไรสุทธิ หรือว่า GAAP Net Income เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง พันล้านดอลลาร์ หรือ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดสอง พันล้านดอลลาร์สำหรับผู้ถือหุ้นสามัญครับ ลดลง สิบหกเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อน และสุดท้ายกำไรต่อหุ้น หรือ Diluted Non GAAP อี พี เอส เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์ครับ ภาพรวมจากตัวเลขเหล่านี้ก็ค่อนข้างชัดเจนเลยว่า ไตรมาสนี้ Tesla เผชิญกับความท้าทาย ด้านผลประกอบการอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ
เพื่อให้เข้าใจสถานการณ์ของ Tesla มากขึ้น เรามาเจาะลึกดูรายได้จากแต่ละธุรกิจกันครับ ธุรกิจยานยนต์ Automotive Revenues นี่คือหัวใจหลักของ Tesla เลยนะครับ ในไตรมาสนี้มีรายได้อยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ แต่ว่าลดลง สิบหกเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนเลยครับ สาเหตุสำคัญก็มาจาก ยอดส่งมอบโมเดล สาม และโมเดล Y ที่ลดลงประมาณ สี่หมื่นห้าพัน คัน และรุ่นอื่น ๆ ลดลงประมาณ หมื่นสองพัน คันครับ รวมถึงราคาขายเฉลี่ยต่อคันที่ลดลงด้วยครับ ซึ่งน่าจะเป็นผลมาจากการแข่งขันที่สูงขึ้น และการปรับลดราคาเพื่อกระตุ้นยอดขายนั่นเอง อัตรากำไรขั้นต้นของธุรกิจยานยนต์ก็ลดลงจาก สิบ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์มาอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ครับ ธุรกิจผลิตและจัดเก็บพลังงาน Energy Generation and Storage Revenue ส่วนนี้มีรายได้อยู่ที่ สองจุดแปด พันล้านดอลลาร์ ลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อน สาเหตุหลักมาจากราคาขายเฉลี่ยของ Megapack ที่ลดลง แม้ว่าจะมีข่าวดีคือมีการติดตั้ง Powerwall เพิ่มขึ้นก็ตามครับ รายได้จากบริการและอื่น ๆ Services and Other Revenue นี่คือจุดเด่นที่น่าสนใจในไตรมาสนี้ครับ ส่วนนี้มีรายได้เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อน มาอยู่ที่ สามพัน ล้านดอลลาร์ รายได้ส่วนนี้มาจากหลายส่วนครับ ทั้งรายได้การชาร์จ Supercharger ที่เพิ่มขึ้น บริการบำรุงรักษานอกเหนือการรับประกัน บริการซ่อมตัวถังรถ บริการประกันภัย รายได้จากรถยนต์มือสอง และการขายอะไหล่ แสดงว่าธุรกิจบริการต่างๆของ Tesla กำลังเติบโตได้ดีเลยครับ มาดูกันที่สถานะทางการเงินและทิศทางการลงทุนของ Tesla กันบ้างครับ กระแสเงินสดจากการดำเนินงาน Operating Cash Flow อยู่ที่ สองจุดห้า พันล้านดอลลาร์ ซึ่งลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อน และที่น่าจับตาเป็นพิเศษคือ กระแสเงินสดอิสระ Free Cash Flow ซึ่งเป็นเงินสดที่เหลือจากการดำเนินงานและค่าใช้จ่ายลงทุน ตัวเลขนี้อยู่ที่เพียง ศูนย์จุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งลดลงอย่างมากถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนเลยนะครับ เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ อย่างไรก็ตาม Tesla ยังคงมีเงินสดและการลงทุนรวมสูงถึง สามสิบหกจุดแปด พันล้านดอลลาร์ ณ สิ้นไตรมาส ซึ่งลดลงเพียง ศูนย์จุดสอง พันล้านดอลลาร์จากไตรมาสที่แล้วครับ แสดงว่าบริษัทยังมีสภาพคล่องและเงินทุนที่แข็งแกร่งมากพอที่จะรองรับแผนการลงทุนในระยะยาวครับ มาดูเรื่องค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานกันครับ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายด้านการวิจัยและพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี Expenses พุ่งขึ้นถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อน มาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเก้าเก้า พันล้านดอลลาร์เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ชัดเจนเลยครับ ว่าเป็นผลมาจากการลงทุนในโครงการ เอ ไอ และ อาร์ แอนด์ ดี อื่น ๆ ที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล สะท้อนถึงการทุ่มงบประมาณเพื่อสร้างรากฐานสำหรับอนาคตครับ
มาดูไฮไลท์สำคัญสำคัญของการดำเนินงานในไตรมาสนี้ที่บ่งบอกถึงทิศทางที่ Tesla กำลังจะไปครับ การผลิตและการส่งมอบยานยนต์ Tesla ผลิตรถยนต์รวม สี่แสนหนึ่งหมื่นส องพันสองร้อยสี่สิบสี่ คัน ซึ่งไม่เปลี่ยนแปลงจากปีก่อนมากนัก แต่ส่งมอบรวม สามแสนแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง คัน ซึ่งลดลง สิบสามเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนครับ นี่คือตัวเลขที่สะท้อนถึงความท้าทายในธุรกิจรถยนต์ของ Tesla ครับ อย่างไรก็ตาม มีข่าวดีคือในเดือนมิถุนายน มีการผลิตรถยนต์รุ่นราคาประหยัดรุ่นแรกแล้ว และตั้งเป้าการผลิตจำนวนมากในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบห้า ครับ รวมถึง Semi และ Cybercab ก็มีกำหนดผลิตจำนวนมากในปี สองพันยี่สิบหก ครับ ธุรกิจพลังงาน การติดตั้งระบบจัดเก็บพลังงาน หรือ Storage Deploy เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์เป็น เก้าจุดหก กิกะวัตต์ครับ และมีการติดตั้ง Powerwall ทำสถิติสูงสุดเป็นไตรมาสที่ ห้า ติดต่อกันครับ กำไรขั้นต้นของธุรกิจนี้ก็ทำสถิติสูงสุดที่ แปดร้อยสี่สิบหก ล้านดอลลาร์ครับ และที่สำคัญคือเริ่มส่งมอบ Megapack จากโรงงาน Mega Factory ในเซี่ยงไฮ้แล้วครับ เอ ไอ หุ่นยนต์และระบบขับขี่อัตโนมัติหรือ FSD นี่คือหัวใจสำคัญของทิศทางใหม่ของ Tesla ครับ Tesla ได้เปิดบริการ Robotaxi แห่งแรกในออสตินเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา และขยายสู่ซานฟรานซิสโกแล้วครับ โดยยังคงมีผู้ขับขี่ควบคุมเพื่อความปลอดภัยนะครับ Tesla ยังย้ำว่าแนวทางขับขี่อัตโนมัติแบบใช้กล้องเท่านั้น หรือ Camera Only Architecture และการฝึกโครงข่ายประสาทเทียมด้วยข้อมูลจากรถยนต์หลายล้านคันทั่วโลก จะช่วยให้ปรับปรุงความปลอดภัย และขยายเครือข่ายได้อย่างรวดเร็วครับ และที่น่าทึ่งคือ พวกเขายังประสบความสำเร็จในการส่งมอบรถโมเดล Y ให้กับลูกค้าแบบไร้คนขับเป็นครั้งแรกในโลกด้วยครับ นอกจากนี้ Tesla ยังได้เพิ่มกำลังประมวลผลสำหรับฝึก เอ ไอ ด้วย จี พี ยู เอช สองร้อย เพิ่มอีก หนึ่งหมื่นหกพัน ตัว ที่ Gigafactory Texas ทำให้รวมเป็น หกหมื่นเจ็ดพัน เอช หนึ่งร้อย เทียบเท่า แสดงว่า Tesla กำลังลงทุนด้าน เอ ไอ หนักมากจริง ๆ ครับ
มาดูจุดแข็งของ Tesla ที่ทำให้นักลงทุนยังคงให้ความสนใจ และเชื่อมั่นในอนาคตครับ การลงทุนที่กล้าหาญในอนาคต Tesla กำลังเปลี่ยนผ่านจากการเป็นเพียงบริษัทรถยนต์ ไปสู่ผู้นำด้าน เอ ไอ หุ่นยนต์ และบริการครับ การเปิดตัว Robotaxi ในออสตินและซานฟรานซิสโก แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในทิศทางนี้ และเป็นสัญญาณที่ชัดเจนของการก้าวเข้าสู่ธุรกิจบริการครับ ธุรกิจพลังงานที่เติบโตต่อเนื่อง ธุรกิจ Energy Generation and Storage ของ Tesla ยังคงทำสถิติใหม่ โดยเฉพาะ Megapack ที่สามารถแข่งขันด้านต้นทุนกับโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงฟอสซิล ได้และติดตั้งได้เร็วกว่า สี่ เท่าครับ และการเริ่มผลิตเซลล์แบตเตอรี่ แอล เอฟ พี ในประเทศปีนี้ แสดงให้เห็นถึงการพึ่งพาตนเองที่มากขึ้นในด้าน Supply Chain ครับ
นวัตกรรมที่ต่อเนื่อง Tesla ยังคงมุ่งเน้นการปรับปรุงและพัฒนาเทคโนโลยี ขับขี่อัตโนมัติ หรือ FSD Supervised รวมถึงการออกรุ่นรถที่เข้าถึงง่ายขึ้น และการพัฒนาหุ่นยนต์ Humanoid Optimus ครับ นี่คือจุดแข็งด้านนวัตกรรมที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่ง แม้กระแสเงินสดอิสระจะลดลงมาก แต่ Tesla ก็ยังมีเงินสดและเงินลงทุนจำนวนมากถึง สามสิบหกจุดแปด พันล้านดอลลาร์ครับ และเชื่อว่ามีสภาพคล่องเพียงพอที่จะรองรับแผนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และการขยายกำลังการผลิตในระยะยาวได้สบายๆครับ เครือข่าย Supercharger ที่แข็งแกร่ง เครือข่าย Supercharger ของ Tesla ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง เป็นเครือข่ายการชาร์จที่ครอบคลุม และน่าเชื่อถือที่สุดในสหรัฐครับ และการที่ผู้ผลิตรถยนต์รายอื่น เริ่มนำมาตรฐาน NACS ของ Tesla ไปใช้ยิ่งเป็นการตอกย้ำถึงความสำคัญของโครงสร้างพื้นฐานนี้ และจะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นในอนาคตครับ แม้จะมีจุดแข็งมากมาย แต่ Tesla ก็มีจุดด้อยและความท้าทาย ที่นักลงทุนต้องระมัดระวังครับ ธุรกิจยานยนต์หลักเผชิญหน้ากับความยากลำบาก ยอดส่งมอบและรายได้จากรถยนต์ที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ เป็นไตรมาสที่ สอง ติดต่อกัน เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความต้องการที่อ่อนตัวลงในตลาด อี วี ซึ่งเป็นธุรกิจหลักในปัจจุบันครับ ผลกระทบจากนโยบายภาครัฐ นี่คือประเด็นสำคัญครับ รัฐบาลสหรัฐได้ยกเลิกมาตรการลดหย่อนภาษี อี วี มูลค่า เจ็ดพันห้าร้อย ดอลลาร์ ภายใต้ One Big Beautiful Bill Act หรือ OBBBA ซึ่งจะมีผลสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า ครับ ทำให้ Elon Musk เองก็เตือนว่าบริษัทอาจเผชิญไตรมาสที่ยากลำบากอีก สองถึงสาม ไตรมาสข้างหน้าครับ รวมถึงผลกระทบจากมาตรการภาษีนำเข้าหรือ tariffs ที่ยังไม่ชัดเจน ก็เป็นอีกปัจจัยที่ต้องจับตาครับ ความเสี่ยงด้านภาพลักษณ์ นักวิเคราะห์บางคนชี้ว่า Elon Musk สร้างความเสียหายต่อแบรนด์ Tesla ในช่วง หก เดือนที่ผ่านมา จากการเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเมืองอย่างเปิดเผยครับ ทั้งการสนับสนุนแคมเปญหาเสียงของโดนัลด์ทรัมป์และการมีข้อขัดแย้งกับทรัมป์ในภายหลัง ซึ่งอาจทำให้ Tesla เสียฐานลูกค้าทั้งสองฝั่งได้ครับ ความท้าทายในการขยาย Robotaxi และหุ่นยนต์ Optimus แม้ Tesla จะมีวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ แต่การขยายบริการ Robotaxi ในวงกว้าง ยังคงเป็นเรื่องท้าทายครับ เพราะยังอยู่ในระยะทดสอบจำกัดวงในออสตินและซานฟรานซิสโก โดยมีผู้ขับขี่ควบคุมเพื่อความปลอดภัย นักวิเคราะห์บางคนมองว่าเทคโนโลยีของ Tesla ยังไม่พร้อมสำหรับการใช้งานแบบไร้คนขับทั่วประเทศ และยังขาดโครงสร้างพื้นฐานรองรับอย่างมาก เช่นเดียวกับหุ่นยนต์ Optimus ที่ยังต้องพิสูจน์การใช้งานจริง นอกเหนือจากงานที่ตั้งโปรแกรมไว้ล่วงหน้าครับ การแข่งขันที่สูงขึ้น มีคู่แข่งในตลาด อี วี และหุ่นยนต์ที่เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจะส่งผลให้ Tesla ต้องปรับตัว และรักษาโมเมนตัมในการดำเนินการอย่างหนักครับ มาดูโอกาสมหาศาลที่ Tesla กำลังมองหาในอนาคตกันบ้างครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้นักลงทุนหลายคนยังคงเชื่อมั่นครับ Robotaxi และ Robot Humanoid ตลาดแห่งอนาคต นักวิเคราะห์ชื่อดังอย่างแดนและ Cathie Wood มองว่า Tesla ไม่ใช่แค่บริษัทรถยนต์อีกต่อไปครับ แต่เป็นผู้เล่นหลักในอุตสาหกรรม เอ ไอ Robotaxi และหุ่นยนต์ ซึ่งเป็นตลาดที่มีศักยภาพการเติบโตมหาศาลครับ ตลาด Robotaxi ทั่วโลกคาดว่าจะพุ่งไปถึง สี่สิบสามจุดเจ็ดหก พันล้านดอลลาร์ ภายในปี สองพันสามสิบ ครับ และตลาดหุ่นยนต์ Humanoid อาจแตะ สิบห้าจุดสองหก พันล้านดอลลาร์ในปี สองพันสามสิบ และอาจใหญ่ถึง ห้า ล้านล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันห้าสิบ ครับ หาก Tesla ทำได้จริง นี่คือสิ่งที่ Elon Musk เรียกว่า เรื่องราวหมื่นล้านล้านดอลลาร์ถัดไป หรือ Next Trillion Dollar Story เลยครับ พลังงานสะอาดที่จำเป็นสำหรับ เอ ไอ ความต้องการไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จากโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ สร้างโอกาสให้ผลิตภัณฑ์จัดเก็บพลังงานของ Tesla เข้าไปช่วยรักษาเสถียรภาพกริด และตอบสนองความต้องการพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นได้ครับ รถยนต์รุ่นราคาประหยัด การนำเสนอรถยนต์รุ่นที่ราคาเข้าถึงได้ง่ายขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า จะช่วยขยายฐานลูกค้า และเพิ่มยอดขายได้ในระยะยาวครับ ซึ่งจะมาช่วยกอบกู้ยอดขายรถยนต์ที่ชะลอตัวลงในปัจจุบัน การเปิดเครือข่าย Supercharger การที่ผู้ผลิตรถยนต์รายอื่น เริ่มนำมาตรฐาน เอ็น เอ ซี เอส ของ Tesla ไปใช้ จะทำให้ Tesla มีรายได้เพิ่มขึ้นจากค่าบริการชาร์จครับ และยังช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งของระบบนิเวศของ Tesla ให้ใหญ่ขึ้น และมีคนใช้งานมากขึ้นด้วยครับ เพื่อให้นักลงทุนตัดสินใจได้อย่างรอบคอบ เรามาดูความเสี่ยงสำคัญสำคัญที่ควรระวังกันครับ มูลค่าหุ้นที่สูง หรือ High Valuation แม้ราคาหุ้นจะปรับตัวลดลงหลังรายงานผลประกอบการ แต่ Tesla ยังคงมีอัตราส่วนราคาต่อกำไรล่วงหน้า หรือ Forward พี อี ที่สูงกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เท่า ซึ่งนักวิเคราะห์หลายคนมองว่า ราคาหุ้นส่วนใหญ่สะท้อนถึงความสำเร็จในอนาคตของ Robotaxi และหุ่นยนต์ที่ยังไม่แน่นอน นี่อาจหมายถึงราคาหุ้นส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับความคาดหวังมากกว่าผลประกอบการในปัจจุบันครับ ความผันผวนของราคาหุ้น หุ้น Tesla มีความผันผวนสูงมากครับ โดยมีการเคลื่อนไหวมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าสิบ ครั้งในปีที่ผ่านมาเลยครับ การตัดสินใจของนักลงทุนในระยะสั้น มักจะถูกขับเคลื่อนด้วยข่าวสาร เช่นข่าวการเปิดตัว Robotaxi ที่ทำให้หุ้นดีดตัวขึ้น แต่ก็ตกแรงเมื่อมีข่าวร้ายครับ ความล่าช้าในการพัฒนาและการขยายเทคโนโลยี หากการพัฒนา FSD Robotaxi และ Optimus ล่าช้ากว่าแผนที่วางไว้ หรือไม่สามารถขยายขนาดได้ตามที่คาดการไว้ อาจส่งผลกระทบอย่างมากต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนและราคาหุ้นได้ครับ กฎระเบียบและนโยบายที่ไม่แน่นอน การเปลี่ยนแปลงนโยบายด้านภาษี การค้า และสิ่งจูงใจต่างๆ โดยเฉพาะการยกเลิกเครดิตภาษี อี วี และมาตรการภาษีนำเข้าหรือ tariff จะยังคงเป็นความท้าทายที่ส่งผลต่อต้นทุน โครงสร้างราคา และความต้องการสินค้าของ Tesla ได้ครับ คดีความและข้อพิพาททางกฎหมาย Tesla ยังคงเผชิญคดีความต่างๆ เช่นคดีที่เกี่ยวข้องกับค่าตอบแทนผู้บริหารในปี สองพันสิบแปด ซึ่งศาลตัดสินให้มีการเพิกถอน และมอบค่าทนายความสูงถึง สามร้อยสี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ แม้ Tesla จะอุทธรณ์อยู่ก็ตามครับ นอกจากนี้ยังมีคดีเกี่ยวกับการเลือกปฏิบัติและคุกคามในที่ทำงาน และข้อกล่าวหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีช่วยขับขี่ ซึ่งอาจส่งผลกระทบทางการเงินและชื่อเสียงของบริษัทได้ครับ ความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ สภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจมหภาคยังคงไม่แน่นอนครับ โดยเฉพาะจากความตึงเครียดทางการค้า และนโยบายทางการคลัง และอารมณ์ทางการเมืองที่เปลี่ยนแปลงไป เช่นการที่จีนเริ่มเข้มงวดกับการเก็บภาษีกำไรจากการลงทุนในต่างประเทศ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับพลเมืองจีนที่อยู่ในจีนเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม วัน ซึ่งอาจส่งผลต่อนักลงทุนจีนที่ถือหุ้น Tesla ได้ครับ มาดูว่าบรรดานักวิเคราะห์ชื่อดังใน Wall Street เขามีมุมมองต่อ Tesla อย่างไรกันบ้างครับ Dan Ives จาก Wedbush ท่านนี้เป็นกระทิงต่อ Tesla มานานมาก ๆ ครับ เขามองว่าผลประกอบการที่ซบเซาในไตรมาส สอง เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นครับ เขามองว่า Tesla กำลังเข้าสู่ยุคทอง โดยเปลี่ยนจากบริษัท อี วี สู่ยักษ์ใหญ่ด้าน เอ ไอ เชิงกายภาพครับ และเชื่อว่าอนาคตของ Tesla อยู่ไกลเกินกว่า อี วี ด้วย เอ ไอ หุ่นยนต์ และ Robotaxi ที่เป็นตัวขับเคลื่อนหลักครับ เขามองว่าแพลตฟอร์มอัตโนมัติของ Tesla อาจมีมูลค่าสูงถึง หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ และมองว่าการเปลี่ยนผ่านนี้เปรียบได้กับการเริ่มต้นของการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ สี่ โดยมีเป้าหมายระยะยาวที่มูลค่าตลาดสูงกว่า สอง ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งจะขับเคลื่อนโดย เอ ไอ ระบบขับขี่อัตโนมัติ และหุ่นยนต์ ไม่ใช่แค่ อี วี ครับ มุมมองนี้ค่อนข้างมองโลกในแง่ดีมาก ๆ ครับ Cathie Wood ก็เป็นอีกหนึ่งนักลงทุนชื่อดังที่เข้าซื้อหุ้น Tesla เพิ่มหลังราคาตกครับ เธอยังคงมั่นใจในศักยภาพระยะยาวของ Tesla โดยไม่มองว่าเป็นแค่ผู้ผลิต อี วี แต่เป็นผู้นำในด้าน Autonomous Mobility เอ ไอ และ Robotics และยังคงเป้าหมายราคาหุ้นระยะยาวไว้ที่ สองพันหกร้อย ดอลลาร์ โดยเชื่อว่า Robotaxi จะสร้างมูลค่าให้ Tesla ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ภายในปี สองพันยี่สิบเก้า ครับ
อดัม โจนาส จาก Morgan Stanley เห็นด้วยกับมุมมองเชิงบวกของ Cathie Wood โดยยอมรับว่า Tesla เผชิญความท้าทายจากยอดขายรถที่ชะลอตัว การยกเลิกสิ่งจูงใจ และต้นทุนภาษีที่สูงขึ้นครับ แต่ก็กำลังลงทุนอย่างหนักในเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งอาจจะยังไม่ทำกำไรในทันที แต่มีศักยภาพสูงในระยะยาว และยังคงแนะนำว่า Tesla เป็นหุ้นตัวเลือกอันดับต้นครับ มุมมองโดยรวมจาก Wall Street โดยรวมแล้ว Wall Street ให้เรตติ้งหุ้น Tesla ที่ระดับถือ Hold ครับ โดยมีราคาเป้าหมายเฉลี่ยที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์ ซึ่งหมายถึงอาจมีการปรับตัวลงประมาณ หกเปอร์เซ็นต์จากระดับปัจจุบัน นี่แสดงให้เห็นว่าแม้บางคนจะมองเห็นศักยภาพมหาศาล แต่ก็ยังมีความระมัดระวังเกี่ยวกับความเสี่ยงระยะสั้นอยู่ครับ
มาถึงบทสรุปสำคัญสำหรับนักลงทุนครับว่า Tesla ในไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ สะท้อนภาพของบริษัทที่กำลังเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ครับ และเหมาะกับนักลงทุนประเภทไหน ถ้าคุณเป็นนักลงทุนระยะยาวและเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของ Elon Musk และการเข้าสู่ยุค AI Robotics และ Autonomous Driving นี่อาจเป็นโอกาสในการสะสมหุ้นอย่างที่ Cathie Wood และ Dan Ives ทำครับ เพราะคุณเชื่อว่าศักยภาพในอนาคตของ Tesla ไม่ได้อยู่ที่การขายรถเพียงอย่างเดียว แต่เป็นแพลตฟอร์มเทคโนโลยีและบริการ ซึ่งจุดนี้คือเดิมพันที่ใหญ่ที่สุดครับ แต่ถ้าคุณเป็นนักลงทุนที่เน้นผลประกอบการปัจจุบันและระมัดระวังความเสี่ยงในระยะสั้น ผลประกอบการไตรมาสนี้ค่อนข้างน่าผิดหวังครับ ยอดขายรถที่ลดลง กำไรที่ลดลง และกระแสเงินสดอิสระที่ดิ่งลงอย่างมาก รวมถึงปัจจัยภายนอกอย่างการยกเลิกเครดิตภาษี อี วี และความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ และนโยบายอาจทำให้คุณควรระมัดระวังหรือรอจังหวะที่ดีกว่านี้ครับ เพราะมูลค่าหุ้นยังคงสูงมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่บริษัททำได้ในปัจจุบันครับ สุดท้ายนี้มีปัจจัยสำคัญที่คุณควรจับตาดูอย่างใกล้ชิดเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนใน Tesla ครับ ความคืบหน้าของ Robotaxi และ Optimus ดูว่า Tesla สามารถขยายบริการ Robotaxi ได้ตามเป้าหมายของ Musk หรือไม่ และหุ่นยนต์ Optimus สามารถใช้งานได้จริงในวงกว้าง และสร้างรายได้ได้หรือไม่ครับ ผลกระทบจากผลนโยบาย ติดตามผลกระทบจริงจากการยกเลิกเครดิตภาษี อี วี และมาตรการภาษีนำเข้าต่างๆ ครับ ว่าจะส่งผลกระทบต่อยอดขายและกำไรของ Tesla มากน้อยแค่ไหน ยอดขายรถยนต์รุ่นใหม่ราคาประหยัด การเปิดตัวรุ่นใหม่ที่ราคาเข้าถึงง่ายขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบห้า และยอดขายของรถรุ่นนี้ จะเป็นตัวชี้วัดสำคัญของธุรกิจหลักของ Tesla ครับ
และสถานการณ์เศรษฐกิจมหภาค สภาพเศรษฐกิจโลกและพฤติกรรมผู้บริโภค จะยังคงมีอิทธิพลต่อความต้องการสินค้าคงทนอย่างรถยนต์ครับ
ข้อมูลในคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน ผู้ชมควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจนะครับ หากมีข้อผิดพลาดต้องขออภัยไว้ด้วยครับ และขอบคุณที่ติดตามช่อง หุ้นเมกาง่ายจัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนนักลงทุนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ